Fantasticroadway ผู้จัดเทศกาลดนตรี Rock Winter 90 โดยคุณหนึ่งอนุสรณ์และคุณฮันนาปานททัน นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีแนวคิดอยากจัดงานเทศกาลดนตรีดีๆ ที่มีคุณภาพเพื่อให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันค่ะ บนพื้นที่กว่า 100 ไร่ ขอการันตีและยืนยันว่าที่นี่คือ Good View วิวสวยที่สุดในหัวหินสำหรับเทศกาลดนตรีร็อก รับลมหนาวปิดท้ายปลายปีนำทัพโดยอีทไฟกบแท็กซี่ ปูแบ็คเฮดเหน่งไวน็อตเซเว่นแมวจิรศักดิ์ เสือธนพล ละไมเซเว่นเดย์เครซี่และเดอะฮิปสเตอร์ค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ มีกองทัพนักข่าวและสื่อมวลชน รวมทั้งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่ให้ความสนใจมาร่วมงานทำข่าวมากมาย เมื่อวันอังคารที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ฮาร์ดร็อกราชดำริค่ะ ในงานเต็มไปด้วยคนดังในแวดวงดนตรีแถวหน้าของเมืองไทย อาทิดีเจพี่เอื้องสาลินี ดีเจเคนโด ดาดา วัดคลองถม รวมทั้งศิลปินที่ร่วมแถลงข่าวในวันนั้นค่ะ อีทไฟกบแท็กซี่ ปูแบ็คเฮดและละไมค่ะทำเอานึกถึงบรรยากาศในยุค 90 กลับมาเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็งานนี้นะคะเราจะได้พบกับพี่ๆศิลปินร็อกในตำนานนะคะ ซึ่งเป็น ศิลปินที่เราชื่นชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ปูแบ็คเฮดพี่กบแท็กซี่ พี่แมวจีรศักดิ์พี่เสือธนพล พี่เหน่งวันนอตเซเว่น แล้วก็พี่อีทวงไฟเซเว่นเดย์เคซี่ละไมแล้วก็ฮิปเตอร์ค่ะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะให้กับทาง โรงพยาบาลโรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบ อันนี้คือความพิเศษที่เราอยากจะมอบคืนกับพื้นที่และก็สังคมนะคะและเพราะว่าที่หัวหินเนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมและรู้จัก ซึ่งก็จะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะในท้องถิ่นแล้วก็ให้ได้รู้จักกับจังหวัดประจวบ เพราะว่าจังหวัดประจวบเนี่ยไม่ได้มีแค่ทะเลนะคะ มีภูเขาน้ำตก แล้วก็มีแหล่งธรรมชาติ ที่วันนี้เราไปไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็น เพื่อนฝูงคู่รักนะคะ หัวหิน หรือว่าจังหวัดประจวบตอบโจทย์ทุกคนค่ะช่องทางการซื้อบัตรนะคะ ก็ All Ticket 7ทุกสาขานะคะ Event Pass ไทยทิกโทษนะคะ add ไลน์ @ThaiTicket แล้วก็ Facebook Fantastic Roadway แล้วก็สามารถไปซื้อที่บูธนะคะที่ Market Village ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นปกติก็คือที่เราให้อยู่ตอนนี้คือ699 จาก 1,200 แต่ว่าณวันนี้นะคะจนถึงวันเสาร์ในระบบจะมีบัตร มาย้อนวัย ยกแก๊งด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีโปรอยู่ในนั้นค่ะ5ท่าน 10 ท่าน หรือว่ามาเป็นบัตรมาเป็นคู่ ก็สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นพิเศษได้เลยค่ะ
โอ้โห พิเศษแน่นอนครับ เฉพาะศิลปินที่ไปก็ 90 เพียบเลยนะครับ แล้วก็เพลงฮิตมากมายครับ รับรองว่าวันนั้นใครไปชมต้องเต็มอิ่มกลับบ้านแบบยิ้มสบายใจแน่นอนแล้วก็เพลงมันๆเพลงเพราะๆเนี่ยขนไปเพียบครับ รับรองครับไปเจอกันนะครับ ไปมันกันให้ได้ครับ
ก็ไปย้อนวัยย้อนเวลากันนะครับ กับเพลงฮิตเพลงที่ติดหูในยุคที่เรา กำลังโลดโผนอยู่ในช่วงเวลานั้น มีทุกๆเพลงผมเชื่อว่าพี่อีทก็ขนเพลงฮิตไปพี่กบก็เพลงฮิตล้วนๆผมเองก็เพลงฮิตล้วนๆเพลงที่ไม่ฮิตไม่ได้เอาไปแน่นอนครับผมเจอกันครับ
ผมว่าทุกคนต้องรีบจองแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เห็นบอกว่ามีพิเศษจาก 1,200 เท่าไหร่ เหลือ 699 ผมว่าถ้าเป็นผมเดี๋ยวผมจะจองด้วยแล้วเหมือนกันเลยครับ เพราะว่าวันนี้
ไม่เล่นเหรอ
ครั้งนี้ผมไปนอนก่อนไง
ก็
เอาไปนอนก่อน
ใช่ คือครั้งนี้ผมไม่อยากพลาดนะครับ เพราะว่าพวกเราเองก็ตื่นเต้นที่ได้มีคน 90 อยู่บนเวทีด้วยกันทั้งเพลง 90 ทั้งหมดที่มาเราอยู่ในยุคเดียวกันมา เพื่อจะถ่ายทอดให้กับแฟนเพลงยุค 90 ในวันนั้นได้ฟังกัน ผมเชื่อว่ามันเป็นครอบครัวใหญ่ของ 90 ที่รวมกันอีกครั้งที่นี่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ